ขอต้อนรับคุณวีสืบศักดิ์ลิ้วลักษณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณวีครับสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่จริง
สามสิบครับ
โอ้ย สามสิบเองเหรอ
หน้าหน้าผมไปไหมครับพี่
แต่ร้อยล้านแล้วสามสิบปี
อุ้ยตาย
สามสิบ
ใช่ครับเพิ่งสามสิบครับ
แล้วมีหนี้ยี่สิบล้านตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริง ๆ มีมากกว่านั้น ตอนแรกครับเป็นหนี้ที่บ้านเป็นหนี้สิบสองแล้วก็หนี้ด้วยตัวเองอ่ะยี่สิบ
เออ ที่บ้านทำอาชีพอะไร
ที่บ้านเปิดร้านถ่ายรูปครับ ตอนนั้นซื้อซื้อเครื่องอัดรูปมาเป็นดิจิตอลนะครับ
อ๋อ
แล้วก็บ้านอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เออ
ครับ
พอซื้อมาปุ๊บก็ไม่มีลูกค้าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันก็เปลี่ยนเป็นระบบ
อ๋อเขาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบใช่ไหม
เปลี่ยนยุคแล้วใช่เขาใส่ในมือถืออะไรกันแล้วครับตอนนั้น
เมื่อก่อนเราจะล้างถ่ายรูปกันทีเราต้องไปล้างที่ร้านรูปถูกต้องไหมครับ
อ่ะถูกถูก
ใช่
วันหนึ่งเมื่อมีสมาร์ทโฟนเข้ามาปุ๊บร้านถ่ายรูป
ไม่เลย
พังหมด
ใช่
อืม
เพราะว่าถ่ายรูปเออติดพาสปอร์ตแม้กระทั่งถ่ายรูปเราไปติดถ่ายที่ตามสถานที่ราชการก็ได้
ครับ
บี ที เอส ก็ได้เพราะฉะนั้นธุรกิจร้านถ่ายรูปเป็นธุรกิจที่
อืม
ใช่
จบ
จบเลยครับ ตอนนั้นคือตอนเด็กๆเลยครับของตัวเองก็เป็น ยี่สิบ ล้าน
ยี่สิบล้านเกิดจากอะไร
เกิดจากจริง ๆ คือเรียกว่าความตัดสินใจเร็วไปรู้เท่าไม่ถึงการดีกว่าครับ คือทำธุรกิจหุ้นส่วน
อืม
ครับ
ทีนี้ก็พอเราขายดีได้เงินมาเยอะละจากคนที่สนใจซื้อของของเราเนาะ
อืม
อืม
ทีนี้ก็คือหุ้นส่วนเนี่ยเอาเงินออกไปใช้ก่อน
อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยปัญหามันก็คือเงินเราไม่สามารถไปจ่ายให้กับซัพพลายเออร์เจ้าของสินค้าได้
อืม
หรือแม้แต่เอาไปให้กับคนที่ซื้อของเรา
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับเงิน
อ๋อโอเค
ก็ต้องไป
มันก็เลย
กู้เงินมาอีก
ก็ผมก็หาวิธีการใช้หนี้ด้วยการขายตัวที่บอก
ฮะขายตัวคือ
คือหลักการก็คือว่าเรา เงินที่เรามีก็ไปลงทุนด้วย แล้วเงินที่เราค้างคนอื่นก็มีด้วยใช่ไหมครับขายตัวของผมก็คือว่าเอาตัวเองเนี่ย
ครับ
หาเงินทำอะไรได้บ้างคือรับจ้างทำทุกอย่างที่ว่า
รับจ้างอะไรมาแล้ว
ยกเว้นบาร์โฮส <laughs> ก็คือว่า
เออ
อ๋อ
รับจ้างคืออย่างเช่น
เออขาวๆอย่างนี้ไปทำบาร์โฮสน่าจะรวยนะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่พุงเนี่ยหุ่นไม่น่าจะได้เลยพี่
เอาแนวแนวเราแนวน่ารักไง
<laughs> แต่น่ารัก
เออ
เออมันต้องมีแนวชอบแนวนี้
<laughs> มีได้รักยอมนะก็คือทำอย่างเช่นไปรับเหมือนกับวัดที่ดิน รับสอนหนังสือ
อ๋อก็คือ
ให้คำปรึกษ
คือสิ่ง
ใช้ความ
า
ไหนที่เรา
รู้ความสามารถของเรานั่นแหละ
เขียนแผนธุรกิจอย่างเงี้ยครับ
ครับผมพูดถึงธุรกิจแรกที่ทำกับเพื่อนก่อนตอนนั้นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ตอนนั้นคือตอนแรกคือรับจ้างทำเว็บไซต์
ในยุคที่เว็บไซต์
อ่ะ
ในยุคปีปีสองพันห้า
กำลังมาแรง
เลยครับ ตอนเรียนมหาลัย
อ่าฮะ
สองพันห้านั้นช่วงนั้นนี่โซโลกโซเชียลมามา
สองพันห้า สองพันเก้า
เพิ่งเริ่มเพิ่ง
หรือยัง
ยังเลยโอ้ยังยังไฮไฟกันอยู่เลยครับ
เริ่ม
โอเค
โอ้ให้ไป
ทันไหมครับ ไอ ซี คิว
ฉันทาน
อ่ะ เริ่มเริ่มเพิ่งเริ่มเริ่ม
<laughs> เริ่มเริ่มใช่
เอาง่ายๆณวันนั้นนั่นในปีนั้นถ้าช่วงไฮไฟ
ครับ
มีลูกน้องฉันคนหนึ่งที่ทำทีวีกับฉัน
ครับ ครับ
อืม
บอกพี่มดผมขอเงินห้าแสนบาท
อืม
อืม
พี่มดลงกับผมไหม
อืม
อืม
ฉันก็บอกว่าทำไมอ่ะผมจะทำบริษัทออนไลน์
อืม
อืม
อันนี้แชร์นิดนึง
เชิญครับ
ปรากฏว่าวันนั้นฉันบอกมึงดูสิ
อืม
มึงโง่คนดูทีวี
อ่า
ดูสิทีวีโฆษณาฉันตอนนั้นน่ะรายการฉันน่ะช่องเก้าห้าหกโมงเย็น
อืม
ฉันขายได้นาทีละแสนห้า
โอ
อืม
อ่า
้
ฉันไม่ลงฉันจะอยู่กับทีวีฉันไม่เอาออนไลน์ฉันไม่เชื่อ
ไม่ไม่เอากับออนไลน์ อ่า
ผ่านไปทุกวันนี้มันคือตึกสีลมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
จริงเหรอ
ทุกวันที่ฉันเรียกมากลับมาทำฉันมาบอกว่าพี่มดเอาพี่มดไม่ต้องหรอกผมทำให้พี่มดฟรีๆว่าผมเคยเป็นลูกน้องพี่แต่เนี่ยซื้อตึกหินสีลมแล้ว
อืม
โอ้โห
โอ้โหกี่ปีอะมดกี่ปี
นั่นคือ ก็สิบกว่าปีนั่นแหละจนถึงวันเนี้ย
ไม่ถึง หกหกเจ็ดปีเนี่ยแหละ
โอ้แสดงว่ามันเร็วมากนะประสบความสำเร็จเร็วมากเอ้าถ้าสมมติว่าทำเกี่ยวกับออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยถ้าช่วงแรกๆเราตั้งตัวได้เราจับธุรกิจนี้ได้มันก็น่าจะรวยสิ
เร็วมากครับ ครับ ครับ ครับ
มันยังไม่รวยสิ
ก็มันยังไม่ยังยังเป็นเด็กด้วยครับแล้วยังเก็บไม่ได้แพงใช้คำนี้ดีกว่าเมื่อ
อืม
อืม
ก่อนรับทำเว็บหนึ่งก็คือ สองพัน ห้าพันแปดพัน
อ๋
อืมมันก็ได้แค่นั้น
พี่โอค่าขับรถจะเล่าให้ฟังครับคือเรารับทำเว็บเว็บหนึ่ง
อ
แปดพัน ขับไปหา graphic design ปิ่นเกล้าโปรแกรมเมอร์อยู่บางกะปิ
อืม
อืม
โอ้
บ้านผมอยู่ราชพฤกษ์
ตาย
ลูกค้าอยู่คลองสาน
โอ้ตาย
อ๋อ
แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนธุรกิจมันเออมันธุรกิจน่าจะไปได้ดีจนจนทำให้คุณมีหนี้ถึงยี่สิบล้านเนี่ยจาก
มันจะไปใช้หนี้ยังไงวะ
อ่ะฮะ
การที่กู้แบงก์หรือกู้อะไร
ไม่ได้กู้แบงค์ครับจากจากเงินที่หลักการของเราคือเราขายให้กับตัวแทน
อืม
คือไม่ใช่ขายตรงนะครับคือว่าตัวแทนเนี่ยต้องสต็อกของไปขายใช่ไหมครับ
เออเออเออ
ทีเนี้ยพอตัวแทนสต็อกจ่ายมาเยอะปุ๊บอย่างเงี้ยพอของเนี่ยเราไม่มีเงินไปจ่ายซัพพลายเออร์
อืม เออ
ถูกไหมครับ
เออคุณทำเว็บขายของ
เพราะว่า ทำเป็นระบบขายของขายผ่าน Facebook เนี่ยครับไม่ได้เป็นเว็บขายผ่าน
อืม
Facebook เลย
อ่าฮะ
แบบรากหญ้าเลยครับโพสต์ขายทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ทีเนี้ยอพอเงินกองกลางหุ้นส่วนเอาไปใช้ก็ไม่มีเงินไปซื้อของ
ไปซื้อของมาขาย
อ๋อ
ไม่มี
ก็หมด
โอเค
เอาเงินเอาเงินไปซื้อของมาให้ตัวแทนเรา
อ๋
เออเออเออ
หลักการเหมือนแม่ค้าขายครีมครับสมมติ
อ
อ่า
ตัวแทนจัดสต็อกของสามแสนเขาจ่ายเงินเรามาสามแสนเราต้องส่งของใช่ไหมครับ
อืม เออ
อ่า
เออ
พอจ่ายมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นเอาไปใช้แล้ว
อ๋
ก็คือทุกคน
ก็คือเพื่อนเอาไปใช้ก่อน
เอาไปใช้ก่อน
อ
ใช่
ตัวคุณก็เลยต้องมารับภาระหนี้สิน
จริงๆควรต้องรับด้วยกันแหละครับแต่ว่าบางทีก็ผมอาจจะต้องเดือดร้อนกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าไม่อยากให้ใช่ครับ
เราไม่ได้เอาเงินไปใช้เลย
อืม
ประมาณนั้น
สุดท้ายแล้วจากการที่คุณน่าจะล้มเหลวมาตลอดนะผมพูดถึงตั้งแต่ครอบครัวกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจของการถ่ายรูปร้านอัดรูปซึ่งน่าจะไปได้ดี
ใช่ใช่ครับ ครับ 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 <laughs> ใช่ซื้อมาปุ๊บเจ๊งเลย
กู้เงินมาสิบสองล้านเจ๊งเลย
ครับ
จนมาเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองก็ยังโดนปัญหาทำให้ติดหนี้ถึงรวมเบ็ดเสร็จก็สามสิบกว่าล้านแหละ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้คุณ
ปลดหนี้
รู้สึกว่าเออต้องลุกขึ้นมาปลดหนี้ตัวนี้
ปลดหนี้ คือจริงๆตัวเองเนี่ยไม่เก่งพอที่จะจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วตอนนี้ก็
เออ
ครับ
ท้อมากคือเครียดร้องไห้ตลอดเลยครับก็เลย
คนเยอะมากนะ
เยอะมากพี่แล้วแบบเด็กคนนึงอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็ร้องไห้ก็โทรหาพ่อพอดีพ่ออยู่นราธิวาส
อ่า
ครับ
ครับ
ก็โทรหาเขาบอกว่าอยากกลับบ้านเหมือนกับอยากจะชิ่งอ่ะใช้คำนี้เลย
อืมอืม
อ่า
แต่ว่าพ่อก็บอกว่าเฮ้ย
อยู่ที่นี่พ่อวิ่งหลบระเบิดอยู่เลยลูก
<laughs> ใช่ใช่
อย่ากลับมาเลยลำบากกว่าเยอะ
ประมาณนั้นด้วยมาเลยเขาบอกเขาบอกว่าเฮ้ยบอกว่าเออแต่จริงๆอ่ะลองคิดนะเว้ยว่าว่าโทษนะครับพูดหยาบหน่อย
ได้เลยเต็มที่เต็มเพียวพิธีกรรายการนี้หยาบกว่า
ระวังว่า ลองคิดว่า <laughs> แต่ว่า
ใช่ใช่
เต็มที่
<laughs> คือเขาก็บอกว่าลองคิดว่าถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งเนี่ยเอาเงินทั้งชีวิตที่เขาเก็บมามาให้
เออ
เออ
เราอ่ะ
อืม
อืม
แล้วเราไม่คืนเขาอ่ะ
อืม
อืม
มันจะเป็นยังไง
อ๋อพ่อสอนแบบนี้
อืม
ใช่แล้วเราคิดเหมือนกันว่าก็จริงนะคือแบบเราเราก็ติดหนี้เยอะเหมือนกันแต่
โอ้พ่อเธอประเสริฐ
อืม
พ่อแม่ยังส่งค่าข้าวมาให้กิน
อืม
อืม
เรายังมีงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยังเรียนมหาลัยอยู่ด้วย
อ๋อตอนนั้นจบแล้วครับ
จบแล้ว
คือคือก้อนก้อนที่ปลดหนี้ที่บ้านเนี่ยยังเรียนอยู่แต่ว่าก้อนของตัวเองอะครับไม่นานมานี้เอง
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ปลดหนี้ที่บ้านตั้งแต่ตัวเองเรียนมหาลัย
ใช่ครับ
สิบสองล้าน
ใช่ครับ
ด้วยอาชีพทำเว็บไซต์
ใช่รับทำ เอส อี โอ ครับที่เก็บได้เยอะคือรับทำอันดับ Google
อ๋
อ๋
คือทำเว็บได้น้อยแต่แต่เมื่อก่อนครับมีลูกค้าขายเคสมือถือที่ส่งออกไปที่อังกฤษอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
อ่า
เขาอย่างเช่น bling bling iPhone case bling bling Samsung case ผมคิด
อ่า
keyword ละสองหมื่น
โอ้โห
พี่คิดว่ามันออกรุ่นใหม่กี่รุ่นต่อปี สมมติสองรุ่นใช่ไหม
เออ
อืม
มันจะมี หก เอส สมมติรุ่นสามมีไซส์มีสีมีแบบมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้เงินเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ
เออ
หกถึงเจ็ด หลัก
ฮะ
ต่อเดือน
จริง ต่อเดือน
ในการที่ไปจัดอันดับ Google
ไปไปเบื้องหลังคือไปปั่นเว็บคือเราเรียนมาเรื่องปั่นเว็บเด็กๆอะครับ
โอ
ให้แบบ
้
search ปุ๊บเจอเราคนแรก
ใช่ใช่งานแค่นี้เลยครับใช่
ใช่ไหมสสมมุติว่าสนใจเรื่องโทรศัพท์มือถือ search ปุ๊บเจอเราคนแรกเลย
ใช่ใช่
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นแบบนี้โอ้
ใช่
อ๋อสมมุติว่าอยากหาร้านตัดผมถ้า
โห
อ่า
จ้างคุณทำเนี่ยให้ร้านของพี่เชาเนี่ย
ขึ้น
ครับ
search มาขึ้นอันดับหนึ่งได้
อันดับหนึ่ง
ใช่ตอนนั้นคือรับทำแบบนี้
อ๋อมีแบบนี้ด้วย
ตอนนั้น Google มันยังไม่เข้ามาตั้ง Google Thailand ใช่ไหมล่ะ
ก็ก็คือยังไม่ตั้งแบบ Official แต่ก็คือว่าเราเราก็รับปั่นหมดเลยคือตอนนั้นเหมือนกับเราเป็นยุคแรกที่เรียนด้านนี้มาโดยตรงถูก
อืม โอ้ทีนี้มันก็มี income เข้ามาหาคุณเต็มไปหมดเลยดิ
อืม
คือ เข้าใจเลยคำว่าแบบอยู่บ้านแล้วได้ตังค์
เออ
คือผมอยู่ที่ไหนก็ได้ตังค์จริงๆครับพี่
อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเดี๋ยวก่อนนะคุณลองดูอยู่บ้านแล้วได้ตังค์
ใช่
คนจะต้องคิดว่าขายครีม
โอ้
ขายยาลดความอ้วนหลอกคนไปวันวันหนึ่งขายของหลอกคนไปคุณบอกไม่ใช่
ใช่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ทำยังไงที่อยู่บ้านแล้วเราจะได้ตังค์วะ
ใช่เดี๋ยวผมเล่าวิธีง่ายๆให้ฟังแบบเบื้องต้นจะได้จับอ่าคืออย่างเมื่อก่อนนะครับสมมุติเราอยากทำเว็บร้านตัดผมให้ติดอันดับ
เออ
Google ใช่ไหมครับ
อ่ะฟังอ่ะ
หลักการคือผมก็จะเอารูปต่างๆที่เกี่ยวกับว่าในร้านเรา
อืม
มาตั้งชื่อไฟล์รูปว่าเป็นร้านตัดผมสมมุติผมจะตั้งว่า
อืม
ร้านตัดผมอโศก
อืม
ผมตั้งไฟล์รูปทั้งหมดว่าร้านตัดผมอโศกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือให้มันมีคำหลักด้วยกัน
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็เนื้อหาในหน้าหน้านั้นเนี่ยผมจะเขียนว่าร้านตัดผมอโศกเจ้าของคือพี่เชาเชา
อ่า
อ่าใครอยากหาร้านตัดผมอโศกต้องมาเจอที่นี่นะ
อืม
แล้วก็ในนั้นอ่ะมันจะมีลิงก์กดลิงก์คำว่าร้านตัดผมอโศกเด้งกลับมาหน้าแรก
อืม
แล้วก็เบื้องหลังคือผมก็จะดึง traffic ที่ผมมีในมือครับจากเว็บต่างประเทศต่างๆนานาสาดเข้าเว็บพี่บางเว็บเว็บพังเลยครับพี่คือเว็บเข้าไม่ได้เลย
อืม อืม เหรอ
ใช่ก็คือหลังจากนั้นก็ติดอันดับยุคนั้นนะครับที่เรานั่งทำก็ประมาณนี้เบื้องต้น
ในยุคเริ่มแรกมันอาจจะดูง่ายนะ
อยู่อยู่ ใช่ยุค
มันดู
แต่เดี๋ยวนี้
นี้ยากมาก
ง่าย
มันไม่เดี๋ยวนี้ยาก
พี่ยุคนี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
มาก
ยากมาก
มันยากเพราะใครๆก็
ยากละ
ใช่
ทำ เอส อี โอ เป็นถูกไหม
ใช่ใช่ครับทุก
ใครๆก็มีบริษัทเปิดโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ
ทำ ใช่
มันเหนือกว่าทุกคนทุกคนคิดกลยุทธ์ที่เหนือกว่าเหนือกว่า
มากมายเลย อืม
ใช่
ณวันนั้นคุณถือคุณเป็นจุดเริ่มต้น
ถูกต้องครับพี่
แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ใช้กันอยู่ซัมซุง
ครับ
ไอโฟน ก็ต้องมาใช้คุณ
ครับ ใช่ใช่อ๋อแต่แต่นั่นคือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเคสนะครับ
เออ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 
อืมขายเคส
ใช่
ก็ต้องมา
อย่างเดียว
ขายเคสส่งออกใช่ครับ
ใช้คุณ ถ้าสมมติวันนี้คนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับ
ทำยังไงถึงจะมีคนเห็นเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวว่า
เห็นร้านเยอะ
บางทีอร่อยมากแต่เราไม่รู้ว่าเราจะมีวิธีเขาอยู่ที่บ้านเขาจะทำไงให้ร้านของเขาหรือผลิตภัณฑ์ของเขาหรือสิ่งที่เขาทำอยู่
ๆอยู่ที่บ้านทำไง มันมีคนดูเยอะ
มันมี
อืม
ผมว่าเริ่มต้นอย่างแรกร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณเนี่ยอาจจะต้องคิดเรื่องการจัดหน้าตา
อ่า
ของของตัวทำก๋วยเตี๋ยวให้คนอยากถ่ายรูปแล้วก็แชร์หรือแบบที่สองคือเหมือนบังคับแชร์แหละถ้าแชร์ได้ส่วนลด
ตัวก๋วยเตี๋ยวก่อน อ๋อ อืม
หรือแบบที่สามมีบางร้านครับที่ทำคือเจ้าของแม่ค้าแต่งตัวน่าน่าน่ารักน่าถ่ายด้วย
อ่า
เงอ
ก็สามารถทำได้คือผมบอกง่ายๆคือว่าทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยอยากถ่ายรูปไปแชร์คนอื่นฟรีๆ
โอเค
โดยบอกว่ามาจากร้านเราอันนี้คือพื้นฐานสุดๆหลังจากนั้นถ้าจะเอาแบบ
อ่า อ่าฮะ
advance คือต้องทำเพจเขียน content นำโฆษณาอันนี้ต้องเป็นปลีกย่อยละ
นั่นแหละไปยอดเจ้าก็บอกกู สิบสองล้านแรกเขาปลดหนี้ไปตั้งแต่เรียนมหาลัย
ครับ
อ่า
พี่
ครับ
ใช่
ยังไม่ทันจบด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
คุณปลดให้พ่อให้แม่ได้แล้วเพราะ
ครับ
income จากการที่ไปปั่นกระแสใน Google เนี่ยแหละ
ใช่ใช่ ใช่
มายี่สิบล้านของตัวเอง
ครับ
ปลดได้ยังไงอันนี้น่าจะหนักเพราะว่ามันเป็นการตตุนสต็อกของ
อันนี้ ใช่ ใช่มันมีมันมีหลายด่านคือถึงขั้นที่มีคนขู่ฆ่าเลยทีเดียว
อืม
คือคนที่เอาเงินมาให้เราหลายล้านอย่างเงี้ยก็คือวิธีการแก้คือทำเหมือนเดิมคือขายบริการนี่แหละแต่ว่าเป็น
อ่า
service ที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
คือรับตั้งแต่คิดชื่อแบรนด์เครื่องสำอางเนาะคิดชื่อแบรนด์คิดโลโก้ติดต่อโรงงานทำเพจติดต่อดาราพรีเซนเตอร์ตอบแชทรับออเดอร์ส่งของ
คือถ้าอยากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์มีตังค์มาหาคุณ
ใช่ครับตอนนั้นคือเรารับจ้างหมดเลยครับ
ได้หมด อ่าฮะ
ทำทุกอย่างใช่ครับพี่
เหรอ ก็คือสร้างแบรนด์ที่เราเห็นครีมทั้งหลาย
เครื่องสำอางอาหารเสริม
ที่เราไอเห็นยาลดความอ้วนทั้งหลาย
ใช่
เออลูฟิตนมโตลูฟิตเนี่ยนะที่ฉันเอออก
อกโฟลูฟิต
ใช่ใช่
ฟูลูพวกคุณก็เป็นคนคิดกัน
ก็คงมีคนอื่นที่เก่งๆด้วยครับแต่ผมก็มีส่วนหนึ่งหลายๆแบรนด์ที่ผมทำ
เหรอแล้วมัน
อ่าฮะ
ใช่
รวยได้ยี่สิบล้านเลยเหรอวะ
ก็ผมเก็บค่าบริการแล้วก็บวกกับเหมือนกับว่ารายได้ก็มีแบ่งสัดส่วนมาให้ผมด้วยแล้วแต่ว่าต้องบอกงี้ครับผมทำหลายเจ้าไม่ได้ทำเจ้าเดียวคือลูกค้าเราห้าสิบหกสิบราย
อ๋อ โอเค อ่า
ครับ
อาศัยจำนวน
อาศัย
คุณไปเอา
จำนวนเยอะ
จำนวน
ความน่าเชื่อถือมาจากไหนหลังจากที่
เออ
อ๋อ
คุณเหมือนกับว่าต้องถูกตราหน้าเป็นคนโกงแล้วกันเพราะว่าเอาเงินเขาไปใช้ก่อน
โอเคเข้าใจ คือต้องบอกอย่างนี้ครับจริงๆตั้งแต่สมัยเรียนที่ผมปลดหนี้ที่บ้านเนี่ยผมเริ่มจากเป็นที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
อายุเท่าไหร่วะ
แปลกไหมพี่
แปลก
เรียนประมาณสองพันแปดอ่ะน่าจะประมาณยี่สิบมั้งพี่สองพันแปดครับ
แล้วคุณไปเป็นได้ยังไง
ตลกไหม
อายุยี่สิบคุณเป็นที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์แล้วเหรอ
ใช่ตลกไหมพี่
ใครเป็นรัฐมนตรี
คุณไปเป็นได้ไงอ่ะ
ตอนนั้นอ่าเป็นเสื้อสีเสื้อสีแล้วกันอ่า
ไม่ต้องพูด
อ่ะไม่
ใช่ครับ
ลุงฉันนี่แหละเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ เออพิเชษตันเจริญตอนนั้นน่ะ
ประมาณนั้นครับ
สองพันแปด
ใช่ใช่
เออ
เอางี้คุณเข้าไปอยู่ในกระทรวงพาณิชย์ได้ยังไงทั้งที่คุณอายุยังน้อยด้วยซ้ำ
ได้ยังไงใช่ไหม งั้นคืออย่างนี้ครับอาจารย์ผมอะเป็นที่ปรึกษาของพรรคการเมืองนั้นอยู่พูดตรงๆเลย
อ๋อ
อ่า
ทีเนี้ยผมอะต้องเลือกโปรเจกต์เพื่อเรียน major
ครับ
แล้วเพื่อนอะคณะผมเรียนธรรมศาสตร์เนาะเขาเลือก major ยากๆหมดเลย
อืม
อืม
คือผมแล้วมีขายของออนไลน์ที่ไม่มีคนเลือก
อืม
แล้วเกรดผมน้อยผมก็เลือก
อ่า
major ยากไม่ได้เลยต้องได้วิชาเขา
อ่า
อืม
พอได้วิชาเขาเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขายุ่งเพราะเขาเป็นที่ปรึกษาผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
เขาต้องให้แบบอย่างผมอะไปช่วยเก็บ questionnaire
โอ้โห
แบบสอบถามไปตามโทษนะขอพูด
โอ้โอ้
net design อย่างเงี้ยไปสัมภาษณ์ทุกคนเลยเรียนขายทำเว็บใช่ไหมถามว่าเรียนทำไมขายยังไง
อืม
อืม
อ่า
ไปแบบถามสัมภาษณ์แบบคนขายของอะครับเพื่อทำงานวิจัยแ
อ่า ฮะ
เออเออ
ล้วทีนี้พอทำปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็แบบเห็นเห็นแววเราเลยให้เราอะแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ไปไปนั่งด้วยไป present ด้วย
อ๋
อ๋อเห็นว่า
อายุเท่าไหร่ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
อ
น่าจะยี่สิบครับยี่สิบ
สิบ
ยี่สิบเขาไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
เห็นว่าผลงานเราดีก็เลยให้นั่งแบบแต่งตัวแบบผู้ใหญ่แล้วเข้าไปนั่งด้วย
ก็คงขยันครับ ใช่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 ครับ
หน้าเป็นผู้ใหญ่ด้วยไง
อ๋อ
น่าไปแล้ว ครับ
นะฮะ
นี่นี่คือคนความที่คุณเรียกความน่าเชื่อถือในตัวคุณก็คือจากเครดิตที่คุณเคยทำมาได้ถูกไหม
ตั้งแต่นั้น ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นคือเป็นเป็นตลอดทุกปีนี้ทุกวันเนี้ยผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยก็ยังยังให้โอกาสผมอยู่
อืม
ก็ยังใช้งานอยู่
เรื่อยๆ
เออ
ใช้คำว่าอย่างนั้นให้โอกาสผมดีกว่าครับ
อ๋
อืม
ครับ
อ
ปรากฏว่ายี่สิบล้านของเขาเป็นเรื่องเล็กไปเลยภาย
ครับ เป็น
ภายในระยะเวลากี่ปีที่คุณปลด
หกเดือนครับ
ฮะ
หกเดือน
ตะกี้เราพูดปีหนึ่งนี่นานไป
หกเดือน หกเดือนครับ
หกเดือนคุณปลดหนี้ยี่สิบล้านหมดเลย
ใช่ครับใช่
ด้วยวิธีการเป็นที่ปรึกษา
ใช่ครับ
ด้วยวิธีการทำ one stop service สำหรับคนที่อยากจะขายของ
ใช่ ต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเราเก็บได้ไม่แพงเพราะว่าเราอ่ะเราอย่าเรียกเก็บไม่แพงเราทำได้ไม่กี่บริการเ
อืม
อืม
ครับ
พราะว่าตัวผมกับทีมมีไม่เยอะ
อ่า
นึกออกไหมครับแล้วเราโฟกัสธุรกิจที่ทำกับหุ้นส่วนแต่พอติดหนี้ปุ๊บมันเหมือนต้องพนันอ่ะต้องมา
อืม
bet ว่า กว่าจะคืนทุนได้มันต้องทำที่ใหญ่กว่าเดิม
อืม
ผมเลยต้องเหมือนกับ ยอมเขาเรียกว่าอะไร แบกหน้าใช้คำนี้ขอเพื่อนมาช่วยทำฟรีก่อน
โอเคต้องใช้เครดิตแหละ
ต้องขอบคุณหุ้นส่วนใช่ครับขอบคุณหุ้นส่วนแรกๆที่แบบทำให้ฟรีผมไม่มีเงินเดือนให้เขาบอกว่าช่วยช่วยกูหน่อยเด
อืม
แล้วใครจะมาทำกับคุณน่ะ
ทำฟรี ก็ผมก็ต้องขอขอเขาจริงๆขอเยอะมากครับ
ขอร้องเหรอ อืม
ขอเยอะมากก็
แสดงคนเราบางทีมันแม้ไม่มีเงินตอนนั้นก็ไม่มีเงินด้วย
เอาอย่างนี้ครับผมไม่เคยเดินผ่าน Chester's Grill แล้วไม่มีตังค์เข้าไปกิน นี่ใช้เรื่องจริง
พี่ก็เหมือนกัน
คืออะไร
ร้านอาหารครับ Chester's Grill ผมเดินผ่านปุ๊บทุกทีเราก็เดินเข้าไปกินได้เลยใช่ไหม
อ่าใช่
รู้สึกว่าแบบยังไม่สิ้นเดือนเลยอ่ะ
ยังกินตอนนี้ไม่ได้
คือไม่
บ้
อ๋อ
เคยคิดอย่างไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะพี่
า
ต้องไปกินข้าวแกงก่อนอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะสมมติเจอบาร์บีคิวพลาซ่านี่เขาไปกิน
อ่ะ
ใช่
มายัง
โอ้โห
ณตอนนั้น
คือตอนนั้นนี่รู้สึกว่าแบบชอบมากบาร์บีคิวพลาซ่าแต่รู้สึกว่าเงินเราถ้ากินเนี่ยปกติสมมติกินข้าวกล่องเนี่ยได้หลายมื้อนะ
อ่า อ่าอ่า
คือตอนนั้นอยู่ในจุดนั้นเลยนะพี่
แต่
อุ้ย
โทษนะครับ
บาร์บีคิวพลาซ่าก็ไม่ได้แพงเขามีโปรโมชั่นถูกๆเยอะเลยนะ
ใช่
ใช่
ก็กินไม่ได้ด้วย
ครับ ใช่ครับตอนนั้นคือเงินตัวเองน้อยมากติดหนี้ด้วยพี่
เหรอ เออกระเทียมไก่นี่ไก่กระเทียมกรอบนะโห
โอ้ตาย
ใช่ครับน้ำจิ้มสุดยอดด้วยครับพี่
ไม่ต้องห่วง กินอย่างคือข้าว
คุณก็เอาง่ายๆกับมันคุณกำลังจะพูดว่าไอ้พวกที่ร้านอาหารที่หลักร้อยหลักพันอย่าไปหวังยังไม่กิน
ข้าวกระเทียม
ข้าวกล่องอย่างเดียว
คุณกินข้าวกล่องที่อาหารตามสั่งทั่วไปเนี่ยแหละ
มาม่าด้วยมาม่าด้วย
โอเคมันมีทุกอย่างคุณกิน
โอเค
ใช่
คือใช้เงินต้องคิดอ่ะเอาง่าย
ใช่
แล้วคุณไปทำอีท่าไหนวะปลดคือยังไงเขาต้องปลดหนี้ให้หมดก่อน
ครับ ใช่เพราะว่า
คุณคิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นใช่ครับเพราะไม่งั้นมันทำอะไรต่อไม่ได้
ๆอืม
คิดอย่างเดียวว่าโอเคถ้าหนี้สินหมดปุ๊บเดี๋ยวกูจะกินแม่งให้หมดเลย
ใช่จริงหลังจากนั้นก็น้ำหนักขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อ
ถ้า
สุดท้ายใช้เวลาไปแค่หกเดือนปลดหนี้
ใช่ครับใช่ครับ
หมดยี่สิบล้าน
นะ
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาใช้เวลาห้าถึงหกชั่วโมง
ครับ
หุ้นก็ไม่ได้เล่น
ครับ
อืม
เพราะมีความเสี่ยง
ใช่
ไม่ได้ลงทุนอะไรแต่ใช้สมองความคิดกับสิ่งที่เรียนรู้มาห้าถึงหกชั่วโมงเขาทำเงินได้สามล้านห้าแสนบาท
ครับ ใช่
ทำยังไงวะ
อ๋อก็คือว่าหลักหลักการคือเราขายของใช่ไหมขายเครื่องสำอางใช่ไหมครับ
อ่า
ให้ตัวแทนทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาคือตัวแทนอ่ะเขาไม่ไม่มั่นใจว่าจะขายของได้ยังไง
อ่า
อืม
อืม
นึกออกไหมครับกับข้อที่สองคือเขาอยากขายของสินค้าที่เป็นกระแส
อืม อืม
เราก็ง่ายมากเราก็ตัดสต็อกของที่มีกระแสอยู่แล้วคือซื้อมาเลยเอาเงินที่บอกว่าในหุ้นส่วนเนี่ยมาตัดมาก่อนคือ
อืม
เออ
เงินที่เราลงทุนก่อนเนี่ยเพื่อให้คนอยากเป็นตัวแทนเนี่ยเอาสินค้าเหล่านี้มีกระแสเข้าไป
อืม
เออ
ขาย
อืม
เช่นช่วงหนึ่งคนชอบบีบีครีมอ่ะสมมติช่วงหนึ่งอ่ะ
อะไรอย่างนั้นยี่ห้อยี่ห้อ
อ่า
หน้าเก่าๆอ่ะสม
เอ บี ซี ว่างั้นเถอะ
อ่า
ครับ
สมมติบีบีครีมตอนนี้คนกำลังพูดถึงแล้วคุณจะวัดได้ไงว่าตัวนั้นคือกระแสหรือไม่กระแส
อ่า อ๋อคือเราอยู่ในวงการเราจะรู้อยู่แล้วว่า
อ๋อคุณจะรู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ว่าช่วงนี้อะไรมาสินค้าอะไรคนฮิตกัน
ใช่ครับ ใช่
อ่าคุณก็จะแนะนำคนที่เป็น dealer
ตอนนั้นคือจริงๆอ่าพอเราเราอยู่ในวงการเนี่ยบางแบรนด์ทำ
อ่า
marketing นู่นนี่นั่นหักแบบเยอะหน่อยเราจะรู้จักอะไรรู้จักคนที่แชทมาถามว่าแบบแบรนด์เนี้ยขายดีไหมผมจะมีเยอะครับที่ลูกศิษย์จะมาถามว่าคือผมสอนมาตลอดเนาะ
อืม
เออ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 
ย้อนความกลับมาก่อนคือผมสอนมาตลอดดังนั้นเนี่ยลูกศิษย์หลายๆคนก็จะถามว่าทำอะไรดีขายอะไรดีผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยจริงๆคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าจะขายอะไรนี่
อ่า
เออ
อืม
เราแค่เอาของมาให้เขาก็
เขา
อืม
จบละใช่เขาก็ขายแล้ว
ก็ขาย เขามีหน้าที่ขายเขาก็จะพยายามขาย
แล้วผมก็แค่สอนเขาฟรีๆว่าทำยังไงถึงจะขายได้ณตอนนั้นนะครับ
อืม
ก็คือธุรกิจปัจจุบันของคุณก็เหมือนกับการทำ marketing ออนไลน์
ใช่ครับ
ที่คุณรู้จักกันแล้ววันนี้ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงสนใจเรื่องของธุรกิจออนไลน์กันเยอะแม้กระทั่งรายการทีวีที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้อาจอนาคตอาจจะไปอยู่ในออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ครับ
หรือธุรกิจหลากหลายอาจจะอยู่ในออนไลน์วันนี้คุณจะให้คำแนะนำสำหรับคนที่เริ่มสนใจธุรกิจออนไลน์อย่างไรครับ
ครับ โอเคคือเริ่มอย่างนี้ครับจริงๆเริ่มจากที่เราถนัดก่อนคือเล่น Facebook ส่วนตัวนี่แหละ
ครับ
ฝึกง่ายๆครับฝึกพูดเรื่องอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราอยากจะขายเช่นสมมติวันนี้ผมจะขายข้าวแกงแล้ว
อืม
อืม
อ่ะสมมติจะขายแหวนแหวนแหวนอยู่ไหน
ฝึก อ่ะแหวน
แหวนไม่มามามาไม่มามา
แหวนแปดมงคล มา แปดมงคล
อ่ะ
ลืมลืมลืม
อ่ะอ่ะขายอะไรก็ได้อ่ะสมมติ
สมมติอะไรก็ได้ผมก็แค่พูดอย่างเช่นสมมติผมขายแหวนมงคลก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เออแปดมงคล
ผมอาจจะอาจจะพูดคือ
โอเค
บอกว่าวันนี้โชคไม่ดีเลยไปเจอนู่นนี่นั่นมาไม่รู้จะทำยังไง
อ่า อืม
อืม
เสร็จโพสต์ที่สองบอกว่าอยู่ดีๆพี่มดดำให้แหวนนี้มาไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะคือเขารู้สึกลุ้นก่อน
อืม
นึกออกไหมครับลุ้นก่อน
อ๋อให้เขาตามเราแล้วก็ให้
ให้เขาตามคือไม่อยู่ดีแบบมีแหวนนี้สุดยอดเลยอันนี้ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
สร้างสร้างเรื่องให้น่าสนใจก่อน
นึกออกไหม คือแบบเดินมาปุ๊บ
เออ
เออใช่
เออเออ
เออ
อ่ะสมมติอันที่สองเขารู้สึกแบบลุ้นมากเลยพี่เชาเชาแบบโอ้เครียดว่ะเครียดแทนนึกออกไหมครับ
เออดีดี อ่า
เออ
อ่า
รู้สึกว่าลุ้นว่าพี่มดดำให้แหวนจะดีไม่ดี
อ่า
เออ
วันวันถัดมาตอนเช้าบอกเฮ้ยวันนี้อยู่ดีๆ
แม่งแทงบอลเข้าเว้ยเออ
ลุก ตานั่นแหละ
อ่า
เออ
ก็ได้
อ๋อมันต้องมี story
ใช่ต้องมีเรื่องราวในการเล่าแล้วก็ที่สำคัญคือให้คนลุ้น
อยู่ดีๆโผล่มาเป็นของมหัศจรรย์ไม่ได้
ต้องให้คนลุ้น key success
อ๋ออย่างพวก ทาครีมอุ้ยเนี่ยมันนาฟากะเยอะเลยทาครีมปุ๊บแม่งประหลอดล้วนๆเลยหน้าใสเลยอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
คือคืออันนั้นมันอยู่ดีๆอยู่ดีๆเปิดมาถึงหน้าใสเลยไม่ควรต้องต้องอยู่ดีๆเปิดมาหน้าแบบดูไม่ได้เลยอะพี่
เหรอ เออ เออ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 
อ่า
แล้วบอกว่าทำไงดีหน้าหน้าไม่ดีเลยจะไปเดทกับผู้ชายหล่อๆแล้วคนหนึ่ง
เออ
อ่า
เออ
เออเออ
อ่าสมมติผมบอกว่าจะมาเดทกับพี่เชาเชาแล้ว
ทำเป็นเรื่องขึ้นมา
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนัดร้านแล้วอีกเจ็ดวันทำยังไงดี
อยากหน้าเนียน
อ่าแล้วก็บอกว่าให้คนบอกว่าให้พิมพ์มาหน่อยมีแบรนด์อะไรบ้างเจ็ดแบรนด์
อ่า
ซึ่งเราก็อาจจะล็อกไว้หนึ่งอัน
โอเค
อืม
แล้วก็บอกว่าเราใช้แบรนด์เนี้ยดีไหมคะก็จะมีคนมาด่าบ้างชมบ้างแล้วเราก็ลองใช้จริงดูเจ็ดวันปุ๊บเห็นผลเฮ้ย
อ่า อ่า
คนรู้สึกแบบ
แม่ง โอ้ยแม่ง
ทำไมตอนนั้นฉันลองไม่เห็นผลพี่เชาคนนี้ลองไปเจอพี่เชาเห็นผล
อันนี้แต่ทำไมบางคนบอกอ่ะอย่างยอด Facebook ยอดไอ
ครับ
จี โอเคอย่างดาราก็ถือว่าเยอะ
ครับ
อืม
ถ้าคนทั่วไปอ่ะถ้าสมมติเขายอดเขาไม่ได้เยอะแยะอะค่ะเขาจะมีวิธียังไง
โอเค โอเคคือโชคดีครับเดี๋ยวนี้คือว่าคนน่ะติดตาม เรื่องราวที่เขาเรียกว่าเรียลคือเป็นจริงสดๆคือแบบ ไม่ต้องสวยงามปรุงแต่งมากแต่เรื่องอันนั้นต้องน่าสนใจระดับหนึ่ง
อืม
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 แค่นั้นเองคือคุณอาจจะเป็นแม่บ้านก็ได้ครับทำกับข้าวว่างทั้งวันเลยอยู่ดีๆก็แบบมาสอนทำกับข้าวคือ key key success คือว่าเรื่องนั้นอ่ะคนดูมีประโยชน์ไหมเช่นตลกไหม
อืม
อืม
อ่า
ได้ความรู้ไหมเอาไปทำอาชีพได้ไหมแก้เบื่อแก้เซ็งได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
และก็ ให้เล่าเรื่องนั้นอะสม่ำเสมอ
อืม
อ๋อเล่าเล่าจนเกิดความเคยชิน
สม่ำเสมอ คือไม่ใช่อยู่ดีๆผมเล่าเชิญครับ
ก็คือ อืมเชิญเชิญ
คือไม่ใช่อยู่ดีวันหนึ่งผมเล่าว่าวันนี้ผมมาทำกับข้าว
ครับ
อ่า
อยู่ดีวันนี้ผมมาดูแหวนอยู่ดีมาเลือกครีมมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสั่งสมเพราะว่าแรกๆเนี่ยคนตามมาดูเขาก็ไม่เชื่อก่อนเขาไม่เชื่ออยู่แล้วครับแต่พอ
อืม
อ่า
เราพูดอย่างเงี้ยซ้ำๆเรื่อยๆแล้วก็มีผลลัพธ์พิสูจน์ให้เห็นเรื่อยๆ
อ่า
มันก็จะเชื่อมากขึ้น
อ๋อโอเค
อืมก็คือเราต้องเลือกกลุ่ม target คนดูก่อนว่าจะเป็นคนที่สนใจประเภทไหน
ใช่ ใช่
แล้วก็สร้างคอนเทนต์ที่เขาสนใจ
ใช่
แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ
ใช่แบบเรียลลิตี้ให้เห็นเบื้องหลังเลย
แบบเรียลลิตี้ด้วย
ใช่
อ่
อืม
ความเจ๋งคือ
า
สื่อออนไลน์วันนี้มีทั้ง
เห็น
ไอ จี
ครับ
Facebook
อ่า
Timeline มีอะไร
ครับ
Twitter โน่นนี่นี่นั่นเยอะแยะมากมาย
Twitter อะไรที่ตั้งตัวได้ง่ายสุด
Facebook ครับ
อืม
เพราะอะไร
เหตุผลคือมีคนเล่นเยอะสุดเอาง่ายๆเนาะเหมือนเราไปขายของตลาดอะเราต้องไปตลาดที่คนเดินผ่านเยอะก่อน
อ่าถูก
อ่าแต่พูดเรื่องจริงการแข่งขันสูงแต่ว่า ลูกค้าเยอะนะให้เลือกเอา
อ่าถูก
ตัวเลขคนเล่น Facebook ในประเทศไทยตอนนี้กี่สิบล้านคนครับ
ถูกไหม สี่สิบ
สี่สิบล้านคน
โอ้เกือบ
เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรประมาณโดย
หกสิบเปอร์เซ็นต์เกิน
เกิน
โดยประมาณ
ครึ่งอ่ะ
ครึ่งละเกิน
เกินครึ่งแล้ว
ที่เล่น Facebook
ครึ่ง
ครับเกินครึ่งแล้วสี่สิบขึ้นบวกเรื่อยๆประมาณครึ่งครึ่งครับตอนนี้
แบ่งเป็นผู้ชายผู้หญิงกันไหนมากกันครับ ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
ครึ่งครึ่ง
ใช่ผู้หญิงมากกว่าประมาณแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อายุที่เล่น
อะไรอายุล่ะ
อายุ
เอเวอเรสช่วงไหนมากสุด
average ช่วงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า มันจะกว้างหน่อยครับคือช่วงทำงานนี่แหละประมาณ
เออ
อ่า
สิบห้าถึงสามห้า
นี้เรียนกับทำงาน
ก็ช่วงที่เขามีเงินใช้
ครับ
อ่ะ
target group เยอะสุด
อืมอืมอืม
ใช่
โอเค
ถ้าเกิดจะขายของคือถ้าชัดกว่านั้นคือคนที่จะซื้อเป็นผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ชายจะเป็นสายส่องเหมือน
อืม
อ่า
พี่น็อตไม่รู้เป็นไหมครับสายส่องไปดูกดลงกดไลค์อะไรก็
โอ้ชอบเลยโอ้โหนะครับผม
ครับผม
ไอ้บ้า
ณวันนี้ทั้งหมดนี่คือหลักการของที่วันนี้เขาพยายามมาบอกพวกเราแต่ในที่สุดจากเจ้าหนี้สินยี่สิบล้านคุณมีโอกาส
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เป็นเจ้าของธุรกิจร้อย
ล้าน
ล้านภายในระยะเวลานานแค่ไหนฮะ
ใช่ครับ ปีเดียวครับ
ระยำตำบอล
เราทำอะไรกันอยู่ครับมดดำครับ เราทำอะไรกันอยู่ครับผม
ปีเดียว ร้อยล้าน
เออ
ธุรกิจอะไร
ที่ปรึกษานี่แหละครับ
ที่ปรึกษาอย่างเดียวเหรอ
ที่ปรึกษา คือพอผมต้องบอกโชคดีอย่างนี้ครับพอเราเริ่มปลดหนี้เนี่ยคือไม่ได้ผมเก่งอย่างเดียวครับพอเราเริ่มปลดหนี้ได้มันเหมือนซื้อใจลูกค้า
อืม
คนที่ผมเป็นลูกหนี้พี่น็อตอย่างเงี้ยผมคืนเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบ
ครับ
เออ
เอ้ยยังไม่คืนเลยยังไม่คืนเลยที่ยืมไป
เงินเนี้ย
อ่าพอคืนปุ๊บ
<laughs> นี่เพิ่งยืมใช่ไหม
พอคืนปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าคุณคุณแบบ
ไว้ใจได้
ซื่อสัตย์กับเขา
ใช่เขาก็ให้
อ๋อมัน
อ๋อ
เงินที่มากขึ้นมาใช่ครับคือไม่ได้ว่าผมเก่งแบบโหทำเยอะขนาดคือพอเราได้ใจเราตั้งใจจริงเราเราเราไม่ได้เราก็บอกเขาจริงพี่เดือนนี้ไม่มีนะอะไรเงี้ย
จะได้ใจไง อ๋อ
เออ
เขาก็ยอมเขาก็แบบ
อย่าหนี
ใช่ครับ
ดูเหมือนจะเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวตรงนี้ผมว่าหลายๆคนก็คงแบบแหมก็อยากจะรวยเหมือนเหมือนคุณบ้างอยากประสบความสำเร็จบ้าง
ครับ ครับ ครับ
จ้างคุณแพงไหม
ค่าจ้างผมก็คือหลักๆคือเดือนหนึ่งสองแสน
สองแสนบาทค่าจ้างเหรอ
มีสองแบบครับสองแสนกับสี่แสน
อ๋อ
ทำไมวะ
ต่อเดือน
เออมัน
ต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับพี่ก็คือว่าสี่แสนเนี่ยเรา ขายแทนเขาเลยสมมุติเขามีตัวแทนสิบคนตัวแทนสิบคนไม่ต้องมีชีวิตในโลกนี้เลยผมใช้
อ่า ฮะ
Facebook เขาขายให้เลย
คือคุณทำธุรกิจได้เลย
ใช่เรามีสิบคนมานั่งขายแทนเลย
แล้วเขาคุณการันตีเขาไหมว่าเขาจะได้เงินคืน
ไม่การันตีครับพี่เราไม่การันตีว่า
เออ
ได้ผลเท่าไหร่แต่การันตีว่าทำดีกว่าคุณสิบเท่าแน่นอน
เออ
โอ้
คือถ้าคุณทำเนี่ยคงไม่ได้ผลเท่าเท่า
เว้ย
ผมกล้าสู้เลยเพราะว่าลูกค้าในมือเราสมมติมีห้าสิบราย
ที่ทำ
เราทำทั้งหมดเนี่ยเราก็ประชุมทุกวันเราคุยทุกวัน
อ่า
คุณทำแค่ตัวเดียวจะรู้ดีกว่าผมอีกสี่สิบเก้ารายที่ผมเจอได้ไงโฆษ
อืม
เออ
ณาผมทำทุกประเภทนึกออกไหมสินค้าผมทำกว้างกว่าเทรนด์ต่างๆผมรู้มากกว่าต่อให้คุณเก่งตัวเดียวอะยังไงก็ตามคุณก็ต้องเจอปัญหาคล้ายๆกันเช่นโฆษณาโดนแบนตัวแทนออกไปตัดราคา
อ่าฮะ อืม
หรือว่าตัวแทนออกไปเปิดแบรนด์แข่ง
ฮะ
คือผมเจอเยอะผมจะรู้เลยว่า อะไรจะควบคุมได้ยังไง
อ่าฮะ
เราเลยกล้าบอกว่าดีกว่าคุณทำแน่นอน
ทั้งหมดทั้งมวล
ครับ
วันนี้หนี้สินก็เคยเป็นมาแล้ว
ใช่ครับ
อายุสามสิบบางทีบอกว่ายังมีโอกาสลองผิดลองถูกอีกทั้งสิบปีเพราะ
ครับ
ครับ
คนเราไม่ควรจะลองผิดลองถูกเกินสี่สิบ
ครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้อาจจะยืดเวลาไปแล้วเพราะอายุฉันจะสี่สิบไปแล้วเพราะฉะนั้นฉันยังมีโอกาสลองผิดลองถูกอยู่
คุณแม่จะสี่สิบแล้วเหรอ
หน้ายังเด็กอยู่เลยพี่ยี่สิบสี่
ใช่
ก็หมอไง แต่ anyway คุณผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
จนวันนี้มีเงินเป็นร้อยล้านแล้ว
ครับ
อยากจะบอกไงว่าวันนี้เราจะต้องทันโลกดิจิตอลยังไงบ้าง
คือตอนนี้เรื่องดิจิตอลเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราตั้งแต่ตื่นยันนอนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราหาโอกาสในการที่ทำให้คนที่เล่นกับเราเป็นเพื่อนเราเนี่ยอยากจ่ายเงินให้เราได้ไหมผมคิดภาพนี้เลยนะสมมติคุณมีเพื่อนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันหรือเรียนมหาลัยด้วยกัน
อืม
อย่างเมื่อก่อนผมยังทำนี่เลยครับแบบทำสรุปชีตสรุปเรียนนะครับ
อืม
โพสต์โพสต์ขึ้นมาแล้วใครอยากจะปริ้นไปแล้วก็เก็บตังค์
อืม
เก็บตังค์
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
อืม
ให้คุณเข้าใจภาพนี้ต่อไปสินค้าที่แพงขึ้นยากขึ้นหายากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็หลักการเดียวกัน
อื
ฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม้กระทั่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกง
ม
ได้หมด
คุณก็ต้องปรับตัว
ใช่ครับ
ปรับยังไง
ปรับยังไงข้อแรกคือคุณเล่นมันเยอะหรือเปล่าเอาง่ายสุดนะครับคุณเล่นมันหรือเปล่าคุณเสพติดมันหรือเปล่า
อืม อืม
และที่สำคัญคือคุณเข้าใจเพื่อนคุณไหมว่ากดไลค์คุณเพราะอะไรคอมเมนต์เพราะอะไรทำไมบางคนไม่ไลค์
อืม
อืม
อันนี้สำคัญนะครับไลค์นี่เป็นสัญญาณแรกแห่งการว่าจะเริ่มรู้จักเขาอยากรู้จักเขาไหมอยากซื้อไหมเชื่อเขาหรือยัง
อืม อืม
นึกออกไหมครับทำยังไงให้เขาอยากคอมเมนต์ในคอมเมนต์คุณ
อืม
ทำยังไงให้เขาอยากเข้ามาถามคุณอยากเป็นเพื่อนกับคุณแล้วก็อยากซื้อคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น step แต่คือใช้ชีวิตประจำวันเหมือนผมเล่นเฟซเป็นเพื่อนกับพี่น็อตอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าวันเนี้ยผมทำให้พี่น็อตถามแล้วว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยรองเท้าที่ใส่เนี่ยซื้อที่ไหน
เออว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยพอพี่ถามปุ๊บผมบอกว่ามันมีคู่เดียวพี่ผมซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยพี่อยากได้ไหม
อืม อ๋อมัน
อ่
อ่า
เทคนิคทางการต
า
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
ลาด
ฮะฮะ
อย่างเงี้ย
เทคนิคอ่า
ครับ
ลวงไปยิงทิ้ง
<laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> ลักษณะลวงไปยิงทิ้ง
เออ
ประมาณแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องมีคนที่อยากเป็นแบบแบบคุณ
ครับ
คู่แข่งเราจะเยอะมากขึ้นเรามีวิธีการยังไง
ครับ คือของผมมองอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ยที่ทำธุรกิจเหมือนผมเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจอยากทำเนี่ยคือไม่อยากให้ นักธุรกิจนั่นแหละไปลองผิดลองถูกเอง
อืม
อย่างเช่นคุณเสียค่าโฆษณาเปล่าๆไปอย่างเงี้ย
อืม
หกเดือนหนึ่งปีสมมติล้านสองล้านเนี่ยไม่ได้อะไรมาเลย
อืม
สิ่งที่ลำบากที่สุดคือตัวเขา
อืม
คือเราคิดราคาเนี่ยไม่ได้เอาเปรียบเลยเราคิดราคาคือถ้าคุณมีทีมงาน เท่าๆกับผมหรือว่าน้อยกว่าผมเนี่ยจ่ายเท่ากัน
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาทำคุณคุณการันตีในผลงาน
ใช่ ประมาณนั้นครับ
เคยมีคนเอาเงินมาทุ่มและให้คุณทำเนี่ยมากสุดเท่าไหร่
ครับ ห้าสิบล้าน
อุ้ย
โอ้ย
แล้ว
ใช่ครับ
ทำอะไรวะ
ทำไมเธอไม่เอาอ่ะเธอไม่เอาเหรอ
ก็เอามาทำให้ครับ แต่ผมใช้แค่ล้านเดียว
เอาอยู่
<laughs> ใช้ไปอะไร
ใช้แค่ล้านเดียว
ใช้ไปล้านเดียว
ฮะ
ใช่
แล้วเขาประสบความสำเร็จเท่าไหร่ฮะ
คือต้องบอกงี้คือเขาอะเป็นเศรษฐีหุ้นครับเขาไม่ได้แบบเอาเงินมาวางเลยเขาบอกว่าเนี่ยเงินที่เขาตัดมาจากกำไรหุ้นเนี่ยได้เท่านี้
อ่า
อืม
เขาไม่อยากเล่นหุ้นเพราะช่วงนั้นมันตกหนัก
อ่า
โทษนะครับต้องพูดอย่างนี้ทีนี้เขาบอกว่าเขาคาดหวังกำไรแค่ประมาณนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ ห้าสิบ ล้าน
อืม
ก็ประมาณสิบล้านใช่ไหมครับคือถ้าเกิดหน้าที่ผมคือศาสตร์ห้าสิบก็ได้เพื่อให้ได้สิบมา
อืม
แต่ผมก็กลัวว่าจะโดนขู่ฆ่าอีกรอบเพราะเงินมันมากขึ้นใช่ไหมผมก็เลยใช้แค่ล้านเดียว
อืม อืม แล้วได้กลับมาไหม
ได้กลับมาครับเป็นสิบล้าน
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
แต่ว่าต้องต้องมาคิดก่อนว่าจริง ๆเขาทำยังไงได้ คือต้องบอกว่าไม่ได้ผมเก่งอย่างเดียว คือเขาเนี่ยก็มีความตั้งใจมากด้วย
อ่า อ่า
อืม
แล้วเราคิดวางแผนแล้วก็เหมือนกับเราสองฝ่ายคือ work ด้วยกันเพื่อให้ประหยัดเงินในการจ่ายเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้พี่มีอยู่สี่พัน
อืม
ดีครับพี่
เดี๋ยวดูแลพี่หน่อย
เดี๋ยวผมยืมก่อนดีกว่าครับ
น่าจะได้ดูแลได้แค่มื้อเดียวคืนนี้แหละครับพี่
โอ้โห
ท่านผู้ชมฮะ จริงๆแล้วเราเคยได้ยินคำพูดว่าเงินมันลอยอยู่ในอากาศ
ครับ
อยู่ที่ว่ามือเราจะไปคว้าเงินมันอะกลับลงมาได้เท่าไหร่
ถูกต้อง
เขาบอกว่ายุคนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเงินเนี่ยมันจะลอยอยู่เต็มไปหมดอยู่บนอากาศหมดเลย
ครับ
อืม
เมื่อก่อนเราต้องทำงานไปแลกกับเงิน
อ่าใช่
แต่ต่อไปเนี้ยเราจะต้องไขว่คว้ายังไงที่จะได้เงินลงมาถ้าเราก้าวทันมัน
ใช่ครับ
เราก็จะได้เงินใส่มือเรา
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
วันนี้อาจจะเป็นหนึ่ง case study ที่ สุดยอดจริงๆนะโอกาสหน้าเราคงได้มีโอกาส
เออ
ได้ครับ
ร่วมงานกันนะฮะขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณบีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนจากอีกหนึ่งนี่คือจากหนี้สินมหาศาลเรายังมีอีกหนึ่งคนครับจากพ่อค้าขายผักคุณ
อืม ฮะ โอ้หิวพอดี
สู่เจ้าของร้านชาบูสูตรเด็ดฟินเฟอร์ชาบูปิ้งย่างจะเป็นยังไงช่วงหน้าในแฉฮะ
ครับ สักครู่เดียวครับผม